รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำเกต
ความรู้คู่แฟชั่น
สยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำระบือ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางคริสติน่าคาลายา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผม สีผม เทรนด์ผม เรามีมาฝากกัน โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสีผมที่เข้าอินเทรนด์ซัมเมอร์ใกล้สงกรานต์แล้ว คุณควรจะทำสีอะไรดี รวมไปถึงคนที่อยากทำสีผมเองที่บ้านไปซื้อมา เอ๊ะ เขาบอกว่าสีผมที่เราเอามาทำเองที่บ้านเนี่ยบางครั้งอาจจะมีสีย้อมผ้า และสีย้อมผ้านี่จะเป็นอันตรายต่อตัวคุณเองหรือเปล่า อันนี้เราต้องมาฟังอาจารย์แม่แนะนำกันแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เราพักกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย อินเทอร์เคลาอาหารผม ฮิโนกิแชมพู
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆกับผมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะได้รับความรู้กับอาจารย์แม่ หรือว่าอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ครับ สวัสดีอาจารย์แม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในกรุงเทพและทั่วโลก
ครับ แล้วก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยกับอาจารย์แม่อีกครั้งด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ถือโอกาสจะมาขอพรให้กับตัวเองแล้วก็ลูกศิษย์ที่ชมอยู่ทั่วประเทศด้วยครับ
อ๋อค่ะ ก็ในถือว่าเป็นวาระดีถีขึ้นปีใหม่
ครับ
ของคนไทยนะคะ
ครับ
ก็ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ จะเป็นลูกศิษย์หรือท่านผู้ชม ในรายการแฟนๆในรายการและพร้อมทั้งคุณโก้ด้วยเนี่ย
ครับ
ให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาทุกๆประการ คิดการสิ่งใดให้สมความปรารถนา พระบารมีแด่องค์พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัว ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง ให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยรุ่งเรือง ไปที่ไหนให้ปลอดภัยในทุกสถานตลอดกาลและทุกเมื่อค่ะ
ครับสาธุครับแล้วก็ขอให้อาจารย์แม่นะครับสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกศิษย์นะครับตลอดไปเลยนะครับอาจารย์แม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนตอนนี้นะครับก็อาจจะแบบกลับต่างจังหวัดบ้างแล้วดูจากบ้านที่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศนะครับแต่เราก็ยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมมาฝากเช่นเคยครับสัปดาห์นี้เป็นคำถามที่กำลังสงสัยและคนก็อยากจะรู้มากๆเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเหมือน เหมือนเหมือนเป็นเทรนด์อย่างหนึ่งเลยที่คนนิยมไปทำสีผมกันเองแต่เป็นสีที่ติดทนสระก็ไม่ออกคนก็เลยทอกพูดกันว่าเนี่ยดีมากสระเท่าไหร่ก็ไม่หลุดเลยติดทนนานอยากให้อาจารย์แม่ให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับการทำสีประเภทนี้หน่อยว่าเป็นอย่างไรครับ
นะคะ พวกสีที่ทำมาเป็นกระปุกมาขายมันเป็นสีที่ถ้าอาจารย์จะวิเคราะห์เองอ่ะเป็นสีประเภทสีย้อมผ้าไง
ครับ เราสามารถมาย้อมผมได้เหรอครับ
พวกนี้ ก็ถ้าทำแล้วค่อนข้างจะอันตรายสาธารณสุขจะไม่ไม่ผ่านถ้าจดทะเบียนถ้าเป็นสีย้อมผ้า
อ๋อ คือปกติแล้วเนี่ยเอ่ออาหารและยาเรารู้ว่าต้องมีอย.
ค่ะ
อย่างเส้นผมพวกผลิตภัณฑ์นี้ต้องมีอย.ผมไหมครับ
ทั้งทาเล็บทุกอย่างต้องมีอย.หมดแต่ธุรกิจที่เป็นใหญ่ๆอย่างของเราเนี่ยอยู่กับที่เป็นที่เปิดทุกอย่างเข้ามาจะต้อง
ครับ ถูกต้อง
เรียกว่าถูกต้องทุกอย่างต้องตามกฎหมายหมดอย่าอย่าอย่าเลี่ยงอะไรแม้แต่อย่างเดียว
ครับ และปกติแล้วคนเราเวลาทำสีผมใช้สีย้อมผ้าทำผมได้ไหมครับ
คือสีย้อมผ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย บางอย่างบางชนิดเขาใช้สีย้อมผ้าเพราะทำให้ผมติดดี
ครับแล้วมันอันตรายไหมครับ
ก็ค่อนข้างจะอันตรายตรงนั้น
และสีผสมอาหารทำผมได้ไหมครับ
สมัยก่อนยี่สิบปีที่แล้วอ่ะอาจารย์ส่งนักเรียนประกวดผม
ครับ
ส่งนักเรียนประกวดผมพวกแม่สีพวกอะไรเนี่ยนะคะ หลายๆแห่งก็จะมาให้อาจารย์ train train แล้วก็ออกแบบสีผมเนี่ยต่างๆที่เห็นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
สีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีม่วงสีเทาอะไรกำลังฮิตกันนะคะ
ครับ
แล้วสมัยนั้นก็จะมีผงกัด ผงฟอกแม่สีก็จะไม่โดดเด่นอย่างสมัยนี้
ครับ
ก็ใส่ผสมกันสีมันก็ยังไม่เกิดอย่างที่ที่เราได้ทำไง
ครับ
แล้วการฆ่าสีเราก็ยังไม่รู้จักวิธีฆ่ามันคืออะไร
คือจะหักล้างสียังไงให้ออกเป็นสีที่ต้องการ
เอ่อเราก็ยังจะอยากจะทำให้มันเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยหรือจะให้เป็นสีม่วง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำลำบากมากเลย
ครับ
อาจารย์ก็ตัดสินใจไปมหานาคเลยนะตอนกลางคืนมหานาคเขาไม่ปิดนะตอนสามสี่ทุ่มก็ยังไม่ปิดกัน
ไปทำอะไรครับ
ไปซื้อสีที่ทำขนม
อื ม
สีที่ทำขนมเนี่ยยังไงก็ไม่ไม่ไม่เป็นอันตราย
อย่างน้อยกินได้มันก็ต้องปลอดภัยนะ
ใช่ปลอดภัยก็มาใส่กันผสมกันแต่ว่าเราจะต้องไม่สระเลยนะ
ครับ ครับ
ใส่ไปผสมแล้วล้างเสร็จปุ๊บก็เก็บไว้ก่อนพอตอนเช้าจะไปประกวดเนี่ยเอาล้างแต่น้ำจะไม่ลงแชมพูถ้าลงแชมพูก็จะไปเลยไง
ครับ แล้วทำไมคนไม่ใช้สีผสมอาหารต่อต่อมาครับ
ก็ไม่ทนนะคะ
อ๋อ
ไม่ทน
ครับ พอพูดถึงเรื่องสีสันแล้ววันนี้เนี่ยเห็นบอกว่านางแบบของเราก็มาในสีที่ปลอดภัยและสวยงามด้วย
สวยงามค่ะพูดถึงนางแบบ
ครับ
นางแบบคนนี้ปกติจะเป็นคนที่ไว้ผมยาวมากเลยก็มาหาน้องอีฟน้องอีฟจับตัดสั้นที่ทรงที่สาวๆกำลังนิยมก็เป็นผมบ๊อบกัน
อืม ครับ
ผมคุณเฟิร์สสุขภาพดีมากเลยนะคะ เมื่อกี้แอบหวีแล้วก็ได้วิเคราะห์เส้นผมกันแล้วนะคะ
ค่ะ
คือไม่แห้งเสีย แม้ว่าจะทำสีบ่อย แต่ก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพผมมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณเฟิร์สอยากทำอะไรคะ
ก็ เอ่อปกติครูเฟิร์สเป็นอาจารย์อยู่นะคะก็คือมันก็จะต้อง keep look ให้ดูแบบมีอายุนิดนึงแต่ตอนนี้อยากจะลองเปลี่ยนลุคดูบ้างค่ะอยากเปรี้ยวแบบเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยค่ะตอนรับ summer ที่จะใกล้จะมาถึงเนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ย คุณเฟิร์สก็เปิดโอกาสให้อีฟเปลี่ยนแปลงทรงผม
เต็มที่ค่ะ
ค่ะ แต่อีฟจะพาคุณเฟิร์สนะคะ ไปสระผมด้วยแชมพู Use Me First กันก่อนค่ะ ค่ะคุณเฟิร์สตอนนี้นะคะ เราก็สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดซอยกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห คุณเฟิร์ส
ชอบค่ะ
เป็นทรงที่แบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาในรอบ สิบปี
สิบปีใช่
นานมากเลยที่ไม่ได้ตัดผมสั้นนะคะ ไหนๆก็จะเปลี่ยนต้อนรับซัมเมอร์แล้วก็ทั้งทรงแล้วก็สีต้องเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ให้ลูกศิษย์จำไม่ได้เลย
โอเคค่ะ
เราจะไปทำการดัดสปาเพิ่มกันค่ะ ซึ่งอีฟเนี่ยนะคะ จะใส่สีในสปา สีที่เลือกให้คุณเฟิร์สในวันนี้นะคะ จะเป็นสีพีชค่ะ เป็นสีที่สดใสต้อนรับซัมเมอร์ค่ะ พาลิมาสปาเพิ่มนะคะ ก็จะช่วยถนอมเส้นผม แล้วก็ทำให้ผมของเราเนี่ยนะคะ มีลอนดัดที่สวยงามค่ะ บำรุงเส้นผมไปในตัวด้วยค่ะ ในขั้นตอนการม้วนสปาค่ะ เราจะใช้เป็นเพียงวิตามินนะคะ ในการบำรุงผม แล้วเราก็จะใช้ความร้อนนะคะ ทำให้ผมอยู่ตัวเป็นลอนค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราดัดสปาเพิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมวิตามินให้กับเส้นผมอีกครั้งค่ะ Liquid Pack นะคะ ฉีดให้ทั่วๆเลยค่ะ หลังสระนะคะ ใช้หวีซี่ใหญ่ค่ะ หวีนะคะ ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคืออินทคีลาอาหารผมค่ะ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะขาดไม่ได้เลย
ใช่ถ้าเป็น ถ้าเป็นลูกค้าเกรดเก้านะคะก็จะรู้จักอินทคีลาอาหารผมนะคะเรียกว่าเป็นนางเอกของการบำรุงผมกันเลยนะคะค่ะแล้วเราก็ใช้หวีซี่ใหญ่ค่ะหวีตามนะคะทุกครั้ง
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างเงี้ยครูเฟิร์สเพิ่งทำดัดครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราจะเซ็ตเซ็ตยังไงเซ็ตยากไหมคะ
อ๋อ ง่ายๆเลยค่ะจะใช้เป็นตัวไวตามินเซตค่ะตัวนี้นะคะเขย่านะคะ
อืม ค่ะ
ให้สองสีเข้ากันก่อน
อืมค่ะ
เห็นไหมคะง่ายๆเลยแล้วก็ฉีดไปทั่วเส้นผมเลยค่ะ
อือหือ
ค่ะวันนี้นะคะอีฟก็จะขอเซตให้ดูเป็นทรงมากขึ้นนิดนึงนะคะโดยจะใช้เป็น
ค่ะ
diffuser ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่องล็อกลอนไว้นะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
สำหรับลุคใหม่ต้อนรับซัมเมอร์นะคะ
ถูกใจมากค่ะ
ค่ะและที่ลืมไม่ได้นะคะเป็น linseed oil ค่ะเพียงสองหยดค่ะ
ค่ะ
ขยำไปที่เส้นผมเลยนะคะ
ค่ะ
ผมจะไม่เสียทรงจะไม่มันไม่ต้องกลัวแฉะเลยนะคะเพราะว่าจะอยู่ตัวแบบนุ่มๆค่ะแล้วก็ทำให้ผมเนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ดูเป็นประกายจะเห็นสีสันที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสาวๆหลายๆท่านนะคะกลัวว่าการตัดผมสั้นแล้วก็ดัดผมเนี่ยจะดูแก่แต่จริงๆแล้วไม่แก่เลยค่ะเป็นทรงผมที่ดู modern แล้วก็ดูทันสมัยมากเลยค่ะ
จากที่เราเคยมีปัญหานะคะจากที่เราไปทำผมมาแล้วผมเราเสียเนี่ยแล้วเราโชคดีที่วันนั้นเราผมเสียแล้วเราได้มาเจอกับโรงเรียนสอนทำผมเกรดเก้าทำให้วันนี้ผมของครูเฟิร์สดูสวยและสุขภาพดี แล้ววันนี้นะคะดีใจมากๆ คนที่เคยกลัวผมสั้น การดัดผมหยิก วันนี้เปลี่ยนทัศนคติครูเฟิร์สไปเลยว่าเปลี่ยนทรงเปลี่ยนลุคแบบพลิกเนี่ยมันดูเดินมากดู modern แล้วก็สุดปลื้มสุดๆนะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์อีฟมากๆ แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนเสริมสวยเกรดเก้ามากๆนะคะ ชอบมากค่ะ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
เส้นผมแข็งแรงด้วย The Organic Argan Oil เส้นผมเงางามด้วย Crystals Linseed Oil
สีโดนใจมากๆเลยครับอาจารย์และเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นนะครับว่าคนที่เป็นอาจารย์วิทยากรแต่แบบแต่งตัวสีเรียบๆนี่เขาก็เป็นเห็นบอกว่าเป็นครูที่แบบเป็นครูพิเศษด้วย
สวย ใช่ใช่
ครับก็ดูเปรี้ยวครับ
สอน สอนหลายแห่งก็สอนไปถึงเอ่อร้านเสริมสวยสปงสปาสอนหมดทุกอย่าง
ครับ
ค่ะแล้วเขาดูสวย
ครับ
ทำสีพีชไปเห็นไหมคะ
ครับน่ารัก
รับสงกรานต์
เป็นสีเขาเรียกว่าโทนร้อนหรือเปล่าครับ
โทนร้อน
อืม
รับสงกรานต์เลยนะคะ
ครับสดใสครับ
เอ๊ะ ทำไมโทนร้อนถึงมาทำฤดูร้อน ให้ความเด่นกับตัวเองในระยะเล่นน้ำกัน
เล่นน้ำสงกรานต์
เราไปพบกับอาจารย์หน่อย
ครับ
จะมีในแบบเป็นผู้ชาย เรามาดูเลยว่าพลังของการเปลี่ยนทรงผมเนี่ยมันคืออะไร
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ น้องแม็กซ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม ผมทำไมแข็งได้ขนาดนี้เอ่ย
<laughs> ไม่ค่อยได้บำรุงครับผม
ไม่บำรุงไม่ดูแลเลย
ใช่ครับ
เป็นไงเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ที่มาสมัครเป็นนายแบบนี่คือจุดประสงค์ไงเอ่ย
คือว่าคือตั้งแต่ที่ผมไปค้นคว้าข้อมูลมาครับผมก็
อืม
มีทรงผมแนวฮิปสเตอร์ครับผมที่ผมสนใจก็เพราะว่า
อืม
ด้านข้างของผมมันพองเกินไปครับก็เลยดูไม่ดี
อืม
ไม่ทราบว่าอย่างผมเหมาะเหมาะจะตัดได้ไหมครับ
ได้ไหม อ๋อแหมดูทรงมาเรียบร้อยแล้ว
ผม ครับ
ในแนวฮิปสเตอร์เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่าด้านข้างเนี่ยมันจะสั้น แล้วข้างบนจะแบบยุ่งๆ movement เยอะแบบว่าเราสามารถจะจัดทรงไปทางไหนก็ได้
ครับ
นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันก็จะแบบค่อนข้างจะไล่สั้นตรงนี้ก็เหมาะกับผมแม็กนะ เพราะว่าผมแม็กเนี่ยคือตรงนี้มันเยอะหนามากต้องออกไปนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ตัดตรงนี้ให้สั้น มันก็จะได้ support ให้ตรงนี้ดูพอง
ครับผม
รู้สึกว่าทำไปแล้วมันจะเข้ากับรูปศีรษะแล้วก็เส้นผมที่มีอยู่ เมื่อกี้ก็ดูรูปศีรษะแล้วก็เส้นผมแม็กแล้วแต่พลาดไปไม่เห็นว่าตรงนี้มันเป็นมีแบบเป็นนิดนึง
ครับผม
เนาะ ตอนแรกแม็กจะแสกมาข้างนี้พี่ก็ขอเปลี่ยนเป็นข้างนี้แล้วกัน เอาละ
ได้ครับ
ทำการตัดนะคะ เริ่มที่ด้านหลังก่อนค่ะสำหรับด้านบนนะคะ ก็จะไว้ให้ยาวนิดนึงนะคะ ก็จะทำ texture นะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยจัดทรงได้ง่าย หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำสีให้นะคะ ค่ะสำหรับของน้องนะคะ หน่อยก็จะทำปลายผมให้ดูสีแตกต่างจากตรงโคนผมสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูมี texture ผมดูมีประกายและดูผมเนี่ยดู soft กว่านี้นะคะ หน่อยก็จะผสมเป็น Compata Blue นะคะ กับ Balsamico ค่ะ แล้วก็ใส่ไปที่ปลายผมในจุดที่เราต้องการค่ะค่ะแม็กหน้าเปลี่ยนเลยนะคะ แล้วผมก็ดู soft ลงแล้ว
ครับ
นะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่สีให้นะสำหรับของแม็กนะคะ หน่อยก็จะทำสีให้ดูอุ่น เพื่อให้ดูผมเนี่ย soft ลงค่ะ เพราะว่าผมน้องเนี่ยค่อนข้างจะเส้นตรงแล้วก็แข็งมากนะคะ ก็จะใช้เป็น Green Light Luxury ในโทนของ Pacific ค่ะ การทำสีเนี่ยนะคะมีความสำคัญมากเลยนะคะ ความพิเศษของเขาก็คือทำให้เราเซ็ตผมได้ง่ายค่ะ เพราะเส้นผมจะอ่อนแล้วก็ soft ลงด้วย ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เราก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยโอโซนโมเลกุลเล็กค่ะ การทำสีของคุณนะคะ จะดูมีชีวิตชีวาสีสันสดใสไม่พอนะคะ เราก็มีผมที่มีสุขภาพที่ดีไปด้วยค่ะ ก็บำรุงนิดนึงนะคะ
ครับผม
ด้วยอาหารผมค่ะ แม็กใส่ทั่วตอนผมเปียก
ครับ
เพราะว่าผมแม็กเนี่ยมันแข็งตามที่บอก
ใช่ ครับ
บำรุงหล่อขึ้นเยอะเลย ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย <laughs> รู้สึกไหม
ครับผม
อืมรู้สึก
เปลี่ยนไปมากเลยครับ
ตัวเองแบบคมเข้มขึ้นมาทันที แล้วก็ฉีดเอมเพรสเซ่นะคะ ให้มันอยู่ตัวแบบนุ่มๆ โอเค เดี๋ยวจะเซตให้ดูแบบหล่อเลย น้องแม็กหล่อมากเลยเปลี่ยนลุค
ขอบคุณครับ
ผมดู soft นะคะ หน้าดูคมขึ้น เห็นไหมคะ อ้าว ให้อยู่ตัวนะคะ ใช้ elastic clay นิดหนึ่ง ถูที่ฝ่ามือนะคะ แล้วมันก็จัดไปที่ทรงผม ไปตามแนวที่ต้องการได้เลย ค่ะ เราก็จะจัดไปทางไหนก็ได้ เห็นไหมคะ ได้หมดเลย มันจะอยู่ตัวแบบนุ่มๆ ไปได้ทุกทาง
ครับ
ไม่เกกระเสยก็ได้ หรือแบบเป็นแนว hipster look แบบนี้ก็ได้
ได้หลายแนวเลยใช่ไหมครับ
อย่างที่บอกเอาไว้นะคะ
ครับ
ยุ่งๆ อ่ะ ยุ่งๆ ได้อีก เห็นไหม
ก็ยังโอเคอยู่เลย
โอเคเลย แล้วด้านหลังสวยมากค่ะ ด้านหลังรูปศีรษะนี่จะดูสวยขึ้นมาทันที สีผมนะคะ เก๋ไก๋มาก เอาล่ะ สำหรับหนุ่มๆนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าผมตัวเองแบน ลีบ ไม่อยู่ทรง เปลี่ยนกันได้ เห็นไหมคะ เราสามารถปั้นแต่งจัดแต่งให้มันดูดี แล้วก็เข้ากับตัวเอง
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับทรงผมแนวฮิปสเตอร์ของผมนะครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์หน่อยมากนะครับผมที่มาทำให้ผมดูดีได้อย่างนี้นะครับสำหรับการทำสีผมครั้งแรกของผมก็รู้สึกประทับใจมากครับผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
อึ้งเลยครับ เปลี่ยนทรงผมพลังชีวิตชีวามาหมดครบเลย
หล่อ
แล้ว หล่อขึ้น ไม่ควรไว้หน้าม้าเลยนะ
ดูหน้าเรียวใช่ไหม
เสยขึ้นอย่างเงี้ย ดูแบบดูแมน ไว้หนวดเขานิดนึงดูเท่เข้มขรึม
แล้วดูสูงด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ อันเนี้ยทรงผมก็จะช่วยได้ แล้วสีก็ทำให้เด่น เพราะสีจะใช้เป็นแปซิฟิก
ครับ อืม
บลอนด์แปซิฟิก ก็จะมีประกายเขียว บลอนด์ประกายเขียว
อย่างแปซิฟิกนี่ก็จะมีหลายโทน โทนตั้งแต่เช้ากลางวันเย็น
ก็จะเห็นว่าในแบบเราหล่อ แล้วนางแบบก็สวย ในทรงผมที่เปลี่ยนรับสงกรานต์
ครับ
ค่ะ
และหลายๆคนอยากสวย อยากหล่อ อยากมาตัดผมฟรีบ้างกับอาจารย์แม่ แต่ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะเข้าวันจันทร์ใช่ไหมครับ
จันทร์กับพฤหัสเดี๋ยวนี้
จันทร์ โอ้ เดี๋ยวนี้สองวันแล้วโอ้โห
พฤหัสค่ะ
ดีจังเลย ติดต่อดีกว่ายังไงดีครับ
ติดต่อมาที่โรงเรียนของเรานะคะ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สี่ เก้า ถึง ห้าสอง และที่บริษัทนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า หก สี่ หกสี่ถึงห้า และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกสี่หกสาม ค่ะ
ครับ
และมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะต้อง เอ่อ แนะนำให้กับช่างผม
ครับ
สงกรานต์เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเปิดอบรมคือเปิดสอนเรื่องการทำสี
ครับ
เราจะคุยกันถึงเรื่องการทำสีว่าสีแนวใหม่เนี่ยมีอะไร ในปีต่อไปเนี่ยจะมีอะไร แล้วก็ทำอย่างไรให้สีติดทนและสวยงาม
ครับ
ก็จะสอนให้ฟรี ติดต่อมาที่โรงเรี้ยนแล้วก็จองคิวไว้เลยนะคะ
โอ
เพราะว่าถ้าสอนสีเนี่ยจะรับไม่เกิน หกสิบ ท่าน ตรงนั้นค่ะ
สมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้านะครับ ตั้งอยู่ที่พหลโยธินซอย สามสิบทับหนึ่ง เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินครับ บริเวณตึกอาคารด้านในนะครับ จะเป็นโรงเรียนนะครับ ดูแลโดยอาจารย์หน่อย ส่วนตึกตรงข้ามเลยครับ ก็จะเป็นบริษัทหรือออฟฟิศของเรา มีทั้ง technician ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็อาจารย์แม่ดูแลนะครับ ส่วนอาคารหน้าสุดหน้าปากซอยพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง ครับ ก็จะเป็นซาลอนนะครับ ที่อาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานมืออาชีพดูแลนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ครับ เบอร์ตึกหน้าหมายเลข ศูนย์สองห้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สองห้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า และ ศูนย์สองห้าหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ครับและในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ทางสถาบันก็ทำการหยุดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าเกิดโทรเข้ามาแล้วเนี่ยไม่มีคนรับ เราจะมีเครื่องตอบรับอัตโนมัติ แล้วก็จะติดต่อกลับไปครับ ส่วนใครอยากจะโทรมานะครับ หลังจากนี้ก็ขอเป็นวันที่ สิบหก เมษายนละกัน ใครสนใจสอบถาม อยากมาเป็นแบบฟรี อบรมฟรี ทางโรงเรียนของเรามีข้อแนะนำดีๆ ให้กับการสร้างอาชีพอยู่แล้ว แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ
ใช่
อยากดูรายการย้อนหลัง ก็สามารถนะครับเข้าไป search ในข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเกล้า ดอท คอม วันนี้ผมโก้ธีรศักดิ์และอาจารย์กัลยาลาไปก่อน สวัสดีครับ